สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับ จะพาไปชมไฟท์โกอินเตอร์ไฟท์แรกในชีวิตของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ หรือคมเพชรโชติบางแสน ที่จะต้องเดินทางไปชกยังต่างประเทศเป็นไฟท์แรกครับ แถมชกในกติกาที่ไม่คุ้นเคยด้วยครับ เจอกับว่าที่ซูเปอร์สตาร์ของ เค วัน นั่นคือมาซาชิ คุมุระ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับนักมวยไทยหน้าไหนเลย มาติดตามรับชมกันครับ ครั้งแรกของคมเพชรบนแผ่นดินญี่ปุ่นจะรุ่งหรือจะร่วง และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนะครับศึก เค วัน World กลางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โยโกฮาม่าจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมืองโยโกฮาม่า โยโกฮาม่าอารีนาประเทศญี่ปุ่นนะครับ นักชกไทยของเราครับ คมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือครับ หรือคมเพชรโชติบางแสน ไฟนี้จะเจอกับมาซาชิ คูมุระ นักชกญี่ปุ่นนะครับ ไฟนี้จะชกในกติกา เค วัน พิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ นี่คือนักมวยไทยของเราครับ คมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือครับ ไฟนี้เจ้าตัว ยี่สิบสอง ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นนักมวยญี่ปุ่นครับ มาซาชิ คูมูระ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับ ส่วนสูงนี่นักมวยญี่ปุ่นได้เปรียบ สาม เซนครับ อายุก็จะมากกว่าคมเพชรปีหนึ่งครับ มาเดินเข้าหาแล้วครับ ทางด้านของคูมูระ คูมูระนี่เจ้าของฉายา First Flash ครับ แสงแรกครับ ก็เป็นนักมวยที่รวดเร็วว่องไวครับ โดยเฉพาะสปีดหมัดครับ และที่สำคัญครับ มีสถิติน็อกเอาท์ในยกแรกนี่ค่อนข้างสูงครับ เดินเข้าหาก่อนครับ แหมคมเพชรนี่พยายามจะเตะเจาะล่างครับ เตะเจาะยางไปก่อนครับ ให้การเคลื่อนไหวของนักมวยญี่ปุ่นนี่ไม่ถนัดไม่สะดวกครับนะครับ เน้นเตะเจาะยางไปก่อนครับ จิ้มลำตัวไปทีครับ ขวาไปทีครับ แท็กยับซ้ายครับ เรายังเดินเข้าหาครับ ยังหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับ เจ้าตัวนี้เคยน็อกเพชรพงันมรัตนประดิษฐ์ครับ เจ้าของแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้ามีจังหวะฉายนี่ก็ฉายเป็นชุดครับ เรียกว่ามาเป็นมาตั้งรับแทบจะไม่ทันนะครับ พยายามจะเดินเบียดครับ อีกไฟหนึ่งที่ทางคุมระชกกับนักมวยไทยครับ นั่นก็คือน็อกดาวสกลมอทัศนัยครับ เพียงแค่ยกที่สองครับ ยังเน้นเจาะยางอยู่นะครับ กระแทกยับซ้ายต่อยหมัดขวาคุมระพยายามจะเดินเข้าหาครับนะครับ ยิงหนึ่งสองครับ ทางคมเพชรนี่ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งครับ ปิ้นหนีตลอดครับ กระแทกยับซ้ายไปครับ ยับซ้ายทำลายจังหวะอีกแล้วครับ ปกติต่อยอยู่เมืองไทยนี่อาวุธแกครบนะครับทั้งเตะทั้งเข่า แหมแล้วเป็นมวยที่ถือว่าหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยนะครับสำหรับคมเพชรนะครับ เจ้าของแชมป์ลุมพินีสองพิกัดรุ่นครับจังหวะนี้โดนเตือนเรื่องเกี่ยวอาวุธครับ ทางคุมระเตะมาปรากฏว่าคมเพชรนี่เผลอครับ <laughs> เกี่ยวอาวุธครับผิดกติกาครับกรรมการก็เตือนครับ ถ้าเป็นที่ลุมพินีราชดำเนินถือว่าเตือนแรงครับโดนหมัดขวาของคมเพชรไปทีครับ เอาซ้ายค้ำครับ พยายามจะเดินเบียดครับคุมระอุ้ยจังหวะครับโดนขวาครับโดนหมัดขวาด้วย คมเพชรเจ้าของแชมป์ลุมพินีอ่าจังหวะนี้ลื่นล้มไปครับเจ้าของแชมป์ลุมพินีสองพิกัดรุ่นครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์และหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แชมป์ประเทศไทยในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ และเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีสามพิกัดรุ่นครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์และหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ อ่าเตือนแล้วครับเรื่อง เกี่ยวอาวุธจับอาวุธนะครับก็กรรมการก็จะ เน้นตรงจุดนี้ครับ คือ คู่ต่อสู้เตะมานี่ห้ามเกี่ยวอาวุธคืนครับห้ามเกี่ยวอาวุธแล้วก็สวนคืนครับเกี่ยวอาวุธก็ไม่ได้ครับสวนคืนก็ไม่ได้ เดินเข้าหาครับนี่ครับอุ้ยคมเพชรนี่มีหมัดชุดหนึ่งครับต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับที่หมัดขวาไป พยายามเดินเบียดตลอดครับทางด้านของคุมุระครับ คุมุระนี่มีดีกรีเป็นรองแชมป์ เค วัน World Grand Prix ในพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมสองสมัยครับสองครั้งครับ แม่เคยเข้าชิงแต่ไม่ได้ครับแล้วก็เป็นแชมป์ของคัสในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทด้วยนะครับ เดินเข้าหาครับ ที่มานี่ครับโอ้ยพยายามจะตบฮุกซ้ายครับทางด้านคมเพชรนี่ปิ้นหนีทันครับ ฉีกหนีทัน ขยับเน้นเตะขาครับนี่ทางด้านของคุมระแกก็พะวงตลอดครับ นี่ครับอุ้ยจังหวะนี้ครับขวาเกือบถึงครับ เดินพยายามไล่ให้ทางนักมวยไทยเราติดเชือกครับมีแข้งเลยครับ อาวุธออกค่อนข้างจะ หลากหลายครับขาดแต่เข่าครับตอนนี้ ทิ่มขวานี่เข้าเต็มเต็มสองดอกแล้วนะครับ ซ้ายนี่กระแทกทำลายจังหวะอุ้ยจังหวะนี้ครับโดนก้านคอครับโดนไฮคิกครับ ขวาไปทีนี่ครับขวาอีกทีครับอุ้ยขวานี่แกต่อยแม่นจริงครับ ออกได้ผลได้ประโยชน์ตลอดครับหมัดขวาซ้ายกระแทกครับ ขวาอีกแล้วครับ นี่ครับต่อยหนึ่งสองเลยครับ นี่ครับซ้ายทำลายจังหวะแล้วคุมระแกเจอทรงนี้เจอสไตล์แบบนี้นี่อุ้ยนี่ครับโดนเตะสูงอีกทีครับ ขยับจะเตะไม่รอครับไม่เตะ คุมระทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับโดนขวาอีกแล้วครับ นี่กำลังขึ้นยกที่สามนะครับ เดินเข้าหาครับคุมุระ ไม่จริงๆแล้วต้องบอกว่า ตลอดเกมที่ชกมาครับก็ นักชกไทยของเราครับคมเพชรก็ต่อยค่อนข้างที่จะเรียกว่าตาม basic นะครับนี่ครับต่อยหนึ่งสองครับไม่ได้พิสดารอะไรเลยครับต่อยตาม basic ครับแล้วนี่ครับวางแข้งขวาไป คุมุระนี่เข้าไม่ถึงตัวเองฮะ กระแทกยับซ้ายครับ ต่อยแบบโอ้ชกยากไปเลยครับแต่ขวาไปทีครับนี่ครับโอ้ยขวาทิ่มตรงๆครับ โอ้ คือไม่ได้ต่อยพิสดารเลยครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าต่อยตามเบสิกต่อยตาม เขาเรียกพื้นฐานเลยครับไม่ได้พิสดารอะไรมากมายครับนี่ครับต่อยหนึ่งสอง กระแทกยับซ้ายครับ ขวาอีกทีนี่ครับกระแทกยับซ้ายไปนี่ทางด้านของนักชกญี่ปุ่นครับ ก็หน้าหงายไปครับเสียจังหวะเข้าทำครับ พยายามจะเดินครับ ชกละเอียดเลยครับชกเป็นแหมเป็นมวยชกยากเลยครับนี่ครับขวาเต็มๆครับพูดถ้าเป็นสมัครเล่นนี่ แต้มขึ้นอุตลุดเลยครับถ้าเป็นสมัครเล่นสมัยก่อนนะ จะให้คะแนนเป็นหมัดก็เรียกว่าดอกต่อดอกครั้งต่อครั้งนะครับขวาอีกทีครับ กระแทกยับซ้าย นี่ครับนี่ครับต่อยหนึ่งสองง่ายๆครับอุ้ยจังหวะนี้ครับโดนทางด้านของมูรานี่หน้าสะบัดเหมือนกันครับคมเพชร ไม่นานๆโดนทีครับ เน้นฉาบฉวยครับจริงๆแล้วกติกา เค วัน หรือคิก boxing ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีคะแนนลูกหนักนะครับ ถ้าออกอาวุธเข้าเป้าถูก กติกาถูกกฎครับก็จะเป็นคะแนนครับ ก็ไม่ได้ดูว่าอาวุธเนี่ยมีพลังทำลายล้างมากน้อยสักแค่ไหนครับ เน้นเข้าเป้าเป็นอันใช้ได้ครับนี่ครับ ต่อยขวาแล้วแกก็ฉีกหนีหมุนหนีออกมาครับนี่ครับมีแข้งสลับด้วยครับ โอคุมุระนี่ทำอะไรไม่ถนัดเลยนะครับนี่ครับขวาอีกที โอ้เป็นมวยสากลไปเลยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองครับแล้วก็ปิ้นหนีออกมาครับ คือเจ้าตัวนี้คมเพชรก็ ไฟแรกของการโกอินเตอร์ครับก็ต้องเน้นชัยชนะแล้วครับก็ต้องเน้นชัยชนะเป็นหลักนะครับ แต่ไฟนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของคูมูระนี่จะทำอะไรนักมวยไทยได้ไม่ไม่ถนัดเลยครับ และนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของนักชกไทยครับคมเพชรครับที่ชกในกติกาของ เค วัน ครับนี่ครับแล้วก็ทำได้ดีครับ หมัดขวานี่ต่อยเข้าตลอดเลยครับทำแต้มทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำครับ พยายามจะเดินไล่ต้อนครับนี่ครับเจอหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ปิ้นหนีไปครับทำอะไรไม่ถูกครับนี่ครับเกี่ยวเกี่ยวจะแม่จะตีครับ แลกหมัดกัน กระแทกยับซ้ายครับ ยับซ้ายนี่ทำให้คุมุระนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดเลยนะครับเสียจังหวะตลอดครับหมดยกสุดท้ายครับรอฟังคะแนนครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าคะแนนแรกนี่ให้นักมวยญี่ปุ่นชนะครับก่อนที่สองคะแนนหลังนี่จะให้ ทางด้านของคมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือครับเป็นฝ่าย ชนะคะแนนไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ครับแต่ดูตามสายตาหลายๆคนก็บอกว่าคมเพชรน่าจะชนะแบบเอกฉันท์ครับนี่ครับหิหัวปากช่องขึ้นไป เรียกว่าเอา ธงชาติครับผมให้ทางด้านของคมเพชรครับ จังหวะแรกหมัดกันครับกระแทกยับซ้ายโยนเข่าไปหนึ่งดอกครับ แม่นานๆจะมีเข่าครับ ร้านนี้เดินเดินตลอดนะครับแต่เดินมันหลายๆจังหวะเดินเข้ามาโดนนะครับ นี่ครับ คมเพชรก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้ไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ครับก็ถือว่าเป็นไฟแรกในการโกอินเตอร์ของคมเพชรครับก็สามารถโกอินเตอร์ได้สำเร็จครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ